ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับชมการแสดงนกแสนรู้โชว์
และบริการวันนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณตะวันพัฒน์ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเป็นพิเศษกับคณะของครอบครัว SCC ทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเรามีนกมากมายที่จะมอบความสุขสนุกสนานให้ได้รับชมกันนะคะ อันดับแรกเลยไปรู้จักกับเพื่อนของดิฉันก่อนค่ะ มีชื่อว่าฮารูนค่ะ นี่เลย เป็นนกแก้วสกาเลตมาคอค่ะ วันนี้ฮารูนจะทำอะไรดีจ๊ะอ่ะเชิญเลย ว่าไงคะ เดินเรียบเรียบเคียงเคียงมองอะไรอยู่ แน่อ่ะว่าไงคะทำหน้าที่หน่อยเร็ว อ่ะทำไม่เอ่ยอ่ะเดินมาค่ะทำอะไรจ้าวันนี้ท่านผู้ชมกำลังรออยู่เปิดป้ายขึ้นมาเลยอ่ะต้องตั้งใจดูค่ะนี่เปิดป้ายค่ะ W E L C O M E Welcome to Safari World Show ขอเป็นกลุ่มที่รักขาของเราค่ะแหมสวยงามจริงๆเลย และตอนนี้ค่ะพบกับนกที่สามารถลอกเลียนแบบพฤติกรรมของเราได้ค่ะในช่วงของ Amazing Bird Show นี่มาแล้ว Amazing ยังไงท่านผู้ชมดูนะคะนี่เลย เป็นนกค่ะแต่ริอาจไปดื่มเบียร์นี่ตัวนี้ชื่อว่าทอมแฮงค์นั่นเองอะทอมแฮงค์ขามานี่ค่ะมานี่ดื่มเบียร์สิงซะด้วยบอกท่านผู้ชมหน่อยสิคะว่ารู้สึกยังไง How do you feel เป็นไงคะวันนี้อันนี้เหมือนใครไม่รู้อ้าวว่าไงจ๊ะดื่มหนักไปหน่อยหรือเปล่าเอาวิ่งเลยแหมหมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวถามนิดนึงทอมแฮงค์ดื่มหนักกลับบ้านเองได้ไหมคะแน่กลับบ้านเองก็ไม่ได้นะคะก็ไปส่งกันนิดนึงค่ะ เวลาคนเราเมาไม่ขับนะคะเจ้าตัวนี้เขาเมาก็ไม่ดีเช่นเดียวกันค่ะส่งกลับบ้านก่อนเลยอ่ะไปเลยอ่ะและคราวนี้ค่ะเจอเลยลูกทำให้ผู้ชมดูหน่อยสิคะเจอขยะแล้วทำอย่างไรดีเดินค่ะเดินไปถึงถังขยะแล้วเปิดฝาแล้วก็ทิ้งออกไปโอ้โหต้องได้ลุ้นต้องได้ลุ้นอ่ะมาเลยค่ะกลับบ้านไปพักผ่อนเลยนะคะ และคราวนี้ค่ะ เราจะมีอีกหนึ่งตัวค่ะพิเศษสุดๆเลย สามารถบินไปสัมผัสกับท่านผู้ชมได้ถึงที่นั่งเลยนะคะ แต่ดิฉันอยากได้ผู้ร่วมสนุกสักหนึ่งท่านค่ะ ผู้โชคดีของเราในวันนี้หนึ่งท่านขอเป็นผู้ใหญ่ค่ะใครอยากร่วมสนุกไม่มีเลยเหรอคะโชคดีมากเลยนะอ่ะทางด้านหน้าค่ะนี่ค่ะ คุณพี่ค่ะลุกขึ้นยืนเลยค่ะลุกขึ้นยืนเลยค่ะนั่นแหละค่ะคุณพี่ขยับลงมาข้างล่างนิดนึงโอเคค่ะมาหาดิฉันหน่อยดิฉันอยากอยู่ใกล้ๆ โอเคค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะคุณพี่คะฮัลโหลโอ้ย อ่ะตรงนั้นแหละค่ะโอเคถูกต้องเลยคุณพี่คะโชว์ความหล่อนิดนึงโชว์ความหล่อนิดถอดหมวกค่ะถอดหมวกถูกต้องค่ะ แล้วก็เหยียดแขนแบมือออกทางด้านข้างค่ะเพื่อที่จะรองรับนกของเราถูกต้องโอ้ลืมบอกค่ะต้องมีอุปกรณ์ร่วมสนุกค่ะคุณพี่คะหยิบแบงค์ร้อยขึ้นมาสักหนึ่งใบค่ะนี่แหละค่ะผู้โชคดีของเราโโอเคถูกใจมากค่ะ ใครจริงเปล่า อ่ะแบงค์ค่ะขอเป็นแบงค์อ่ะน้องข้างหลังนั่งลงก่อนนะคะ โอเคคุณพี่พับแบงค์ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็โชว์ไว้ด้วยนิ้วชี้กับนิ้วโป้งค่ะชูนิ้วชูไว้เลย อ่ะ น่ารักค่ะถูกต้องคราวนี้ค่ะนกไปพบกับนกของเราดีกว่าตัวเล็กๆน่ารักมากๆเลยมีชื่อว่าน้องนิดหน่อยค่ะเอามาแล้วลูกเอ้ยนิดหน่อย นิดหน่อยหยิบเงินมา เดี๋ยว แบงค์ร้อย ไหวไหมคะตัวนี้ คุณพี่หัวเราะอย่างเดียวเลยจะบอกว่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ต้องตกใจไปอันนี้นกอีมูค่ะบินไม่ได้ตัวจริงบินได้อยู่ข้างหลังค่ะอันนี้หน่อยมาลูกนี่ ตัวนี้นะคะพิเศษสุดๆค่ะมีตัวเดียวในซาฟารีเวิลด์นะคะเอาคุณพี่ค่ะลดแขนลงนิดนึงโอเคองศาเหมาะสมแล้วดูสิคะว่านิดหน่อยจะทำอย่างไรดีเนี่ยไปถึงปั๊บไม่รอช้าหยิบปั๊บเลยลูกคุณพี่ปล่อยค่ะปล่อยค่ะปล่อยปล่อยที่คะไม่ปล่อยแบงค์ขานะคะเอ้าปล่อยค่ะปล่อย เอาปล่อยค่ะปล่อยมาแล้วเดินไปขอบคุณครับแหมอาจุ๊บทีนึงนะเอามา เอามาลูกมาคุณพี่เขาให้แล้วลูกนิดหน่อย น่ะคุณพี่ท่องมนต์อะไรใส่ยองดิฉันป่ะเนี่ยยอมกลับเลยมาแล้ว อันนี้หน่อยมาลูกมา แหม แล้วน้องที่ไหนใช้เงินเป็นคะขอโทษเก็บใส่กระเป๋า สนุกไหมคะ สนุกอะคะอีกสักใบได้ไหมคะ แหมอันนี้เขาเรียกว่าความสุขเพียงชั่ววูบค่ะใครสนใจอีกสักลูกไหมคะ แหมไม่มีแล้วคุณพี่รับคืนไหมคะ รับคืนไหมคะ โอ้โหขอเช็คตายเลยดิฉันไม่มีเนี่ยตั๋วจำนำได้ป่ะ อ่ะส่งคืนดีกว่าค่ะอ่ะเหยียดแขนแบมือรออีกสักหนึ่งครั้ง อ่ะเดี๋ยวให้น้องนิดหน่อยเอาไปส่งคืนดีกว่านะคะนี่เลยเป็นตัวอย่างให้น้องๆด้วยนะคะไม่ใช่ของเราก็เอากลับส่งคืนค่ะเดินไปลูกนิดหน่อยเดินลงไปวางไว้แล้วก็บินกลับมาเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับร่วมสนุกค่ะแล้วก็นี่คือความน่ารักของน้องนิดหน่อยของเรานั่นเองก่อนจะไปให้จุ๊บอ่ะ
ไปแล้วฮะ
หลักหน่วย
หลักหน่วยมาแล้วต่อไปหลักสิบ เลขอะไรเอ่ยเดินเป็นแล้วก็หยิบมาแล้วครับ ได้เลยได้เลย
เท่ากับ14นั่นเองแหม
เนี่ย Professor
แต่เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ สะกดคำ
สะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษครับมี
อ้าวจริงเหรอ
เรามีช้อยให้เลือกฮะมีรูปภาพ3ชนิด
แหม มาทีเดียวเชียว
มีหนู สุนัขแล้วก็แมวฮะอ้าว
ค่ะภาษาอังกฤษ
ว้าว ผมจำมาได้นะครับ
เอาเร็วปรบมือค่ะเร็วช้าๆอย่างนี้เอากำลังกายแขนกันหน่อยเลยนะด้านบนค่ะด้านบน
ขอบคุณครับ
สลับนะคะ จับมือหน่อยแล้ว
อ่ะผมว่ามันช้าแต่เช้าเยอะต้อง rock and roll บ้างฮะ อ้าวมาแล้วไปร็อกแอนด์โรล
โอเคแหมขอบคุณมากค่ะวาเลซ่า แหม ทั้ง rock and roll ทั้งแบบ slow slow นี่ได้ทุกอย่างเลยนะคะเอางี้ดีกว่าคราวนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสุดยอดของเราอีกหนึ่งตัวดีกว่านะคะนี่ตัว
ครับผมแจ็คกี้แจ็คกี้ครับ say hello
ฮัลโหล
One more time one more time say hello
ฮัลโหล How are you?
Hello how are you โอ้
เงียบกันหมดเลย
ยยังงงอยู่เลยนะผมพูดได้จริงหรือเปล่านะ
ต้องบอกว่าสบายดีบอส
โอเคอ่ะ <laughs> เดี๋ยวให้เขาสบายดีเป็นภาษาจีนด้วยดีกว่านะใช้คำว่าต้าเจียเฮา
อ่ะ เป็นใจเย็น ป้า อ่ะ นี่พูดได้จริงนะคะท่านผู้ชมนั่งอึ้งกันหมดเลย
ขำขำยังนั่งอึ้งอยู่นะอายุเขา2
อ่ะ
ปีกว่าๆครับท่านผู้ชมสามารถพูดได้จริงๆนี่อ่ะ
ค่ะดูที่ปากท่านผู้ชมลีลาการโยก มาเลย แหมขอบคุณมากค่ะ คู่แรกของเรานั่นเองนะคะ และคราวนี้ค่ะมาดูการแข่งขันกีฬาบ้างดีกว่านี่เขาเรียกว่า sport time ค่ะบาสเกตบอลนั่นเองนะคะให้นำลูกบาสไปลงพื้นที่ห่วง2ลูก ใครจับมาก่อนเป็นผู้ชนะไปเลยฝั่งนี้ ไมเคิลจอร์แดนส่วนฝั่งนี้ เหยาหมิงค่ะอ่ะสองคนนี้มาเจอกันท่านผู้ชมค่ะตัดแบ่งเป็นสองฝั่งเลยนะคะฝั่งนี้ทั้งหมดค่ะเป็นกองเชียร์ของเหยาหมิงนะคะปรบมือให้กับเหยาหมิงหน่อยสิคะ เนี่ย โอ้โหลีลาเยอะเอาฝั่งนี้ค่ะปรบมือให้จอร์แดนด้วย อ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วอ่ะเริ่มเลยนะ1 2 3ไปแล้วค่ะกองเชียร์จ๋าอย่านั่งนิ่งแล้ว แล้วแล้วแล้วโอ้โห กองเชียร์ปรบมือไปไหนหมดจ้า แล้ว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 มาลูกที่สองแล้วลูกที่สองแล้วลูกสุดท้ายอ้าวมาแล้วกองเชียร์แล้ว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  อ้าวมาคุณหญิงมาเลยแล้วคุณไปแล้ววิ่งมา แล้วทุกคนแล้วตอนนี้ แหม่มาทั้งคนและทั้งนกทั้งคนนะผู้ชนะของเราค่ะไมเคิลจอร์แดนขอบคุณมากค่ะผู้แพ้ไปซ้อมมานะคะและตอนนี้ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วจะมีนกมากมายมาโชว์กันที่พื้นที่แห่งนี้นะคะฝูงนี้ค่ะเป็นฝูงของนกกระยางค่ะนี่ออกหาปูไข่ปูปลาตามแหล่งน้ำตื้นๆนั่นเองนะคะสีขาวค่ะคราวนี้ดีกว่า เรามาแต่งแต้มเวทีแห่งนี้ให้มีสีสันกันค่ะเป็นนกที่เดินทางมาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนในทวีปอเมริกาใต้ขอเสียงปรบมือต้อนรับฝูงบินของนกแก้วมาเก๊า หรือว่า white macaw นั่นเองนะคะนี่หลากหลายสีสันหลากหลายชนิดพันธุ์เลยทีเดียวนะคะนี่แนะนำตัวกันนิดนึงนะคะนี่เป็นทางด้านบนค่ะ Blue and Gold macaw นี่สีแดงๆนี่ค่ะ Green wing macaw นั่นเองนะคะทางด้านนี้ก็ Catalina macaw ค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดค่ะกับนัก จักรยานของเรา นี่รถติดนิดนึงค่ะ ไป สวัสดีดีเอ็นแล้วก็ใจเรียนค่ะโอกาสหน้าขอพบกับพวกเราได้ใหม่สำหรับวันนี้มีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
One two เป็นไงบ้างครับ น่ารักมากเลยนะฮะเห็นไหมน้องปั่นจักรยานได้ด้วยครับ อันนี้ก็มี
โอ้สีสวยเยอะ
อ่ะโอเค
ครับ
น่ารักมากเลย
เข้าไปได้ไหมฮะไม่จิกใช่ไหม
ปกติเป็นคนกลัวนกนะคะ
เข้าไปได้ใช่ไหมครับได้นะครับผมเอาแล้วครับปั่นแล้วครับ
จริงๆเลย รู้สึกแบบ นกนี่ส่วนใหญ่อายุประมาณกี่ขวบนะคะ
เท่าไหร่ครับประมาณกี่ขวบฮะ เกือบ20แล้วครับ
อุ้ยเท่าอายุเราเลยเนาะ
เหรอ
เออ นะคะ
ช่วงนี้ครับก็ก่อนลุกจากที่นั่งนะฮะตรวจเช็คสัมภาระสิ่งของกันนิด
ใช่ค่ะ